วันนี้ก็ ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ก็ จริงๆแล้วก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ ผมก็ วันนี้ แต่ว่า ตัวผมเองนั้นก็ ยังคงต้องทำงานต่อไปนะครับเป็นงานส่วนตัวนะครับ เรามีอาชีพทำสวน นะครับแล้วเราก็ วันนี้ มา ใส่ปุ๋ยปาล์มครับนะครับปุ๋ยปาล์ม จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากจะใส่นะครับ เพราะรู้สึกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าฝนตก จะตกวันไหนอีก แต่ว่าก็เห็นว่าดินยังมีความชื้นอยู่บ้างนะครับ ก็กลัวว่าจะเป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาวนะครับกลัวว่าฝนจะแล้งเสียทีเดียวแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสใส่ ตอนไหนอีกนะครับก็เลย มาใส่ปุ๋ยในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันหยุดราชการนะครับ ซึ่งเราก็ ต้องทำนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพ นะครับ ก็วันนี้มาใส่ปุ๋ยสูตร15 15 15นะครับ สูตร15 3ตัวนะครับ นะ ก็ สำหรับ สวนแปลงนี้นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ พื้นที่หมู่ที่ 5 นะครับ ตำบลซับอนันต์ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ ที่ผม อาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้อง บอกวันที่บอกสถานที่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ผมคิดอย่างนี้นะครับว่าการที่เรา ลงภาพ วิดีโอนะครับ การทำงานของเรานะครับ โดยเฉพาะการทำสวนเนี่ยนะครับ คือมันเหมือนกับว่า Facebook เนี่ยนะครับ เขาจะช่วยเก็บ ไฟล์ภาพนะครับ เก็บเหตุการณ์ของเราที่ผ่านมาในอดีต หรือในปัจจุบันนะครับนะ เราจะได้ประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็เรื่องของเราเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ใน Facebook นะครับ เราก็กลับมาย้อนดูได้นะครับนะ เมื่อเราต้องการ นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งไฟล์ภาพนะครับที่เราเก็บไว้นะครับ มันมีพื้นที่มากมายมหาศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำพังที่เราจะเก็บไว้ใน มือถือเองนะครับ คงจะไม่เพียงพอนะครับ ก็อันนี้เป็นการเก็บข้อมูล บันทึกข้อมูลเหตุการณ์นะครับ ที่เราได้มาทำงานแล้วก็เก็บเป็นภาพไว้ในระบบ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าระบบของ โซเชียล หรือว่าเป็น เฟซบุ๊กอะไร ประเภทนี้นะครับนะ ซึ่งทำให้เรา ได้ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยครับ เราจะได้กลับมา ย้อนดูอดีต แล้วก็รู้ ข้อมูลที่เราทำ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันก็เป็นการเก็บหลักฐานอย่างหนึ่งของเรานะครับ นะไว้ในระบบ คอมพิวเตอร์ในระบบออนไลน์ ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ นะฮะในระบบดิจิตอลอะไรพวกนี้นะครับนะ ซึ่งก็ มันเป็นเรื่อง ที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับนะก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับ